4 กันยายน 2568 นะคะ เวลา 9:30 น.ราษฎรชาวกัมพูชาประมาณ 200 คนรวมตัวกัน บริเวณพื้นที่หน้าแนวชายแดนบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมักมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว แสดงการประท้วง เพราะว่าพบเห็นพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงค่ะ โดยชาวกัมพูชาเนี่ยได้พกอาวุธนะคะ เป็นท่อนไม้แล้วก็ก้อนหินค่ะ แล้วก็ยังมีทหารนะคะของกัมพูชาเนี่ยคอยยืนสั่งการอยู่ทางแนวหลังด้วย ซึ่งกองกำลังบูรพาประเมินว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยดำเนินไปแบบนี้ไม่ได้รับการควบคุมใดๆเนี่ยก็จะนำไปสู่การรื้อทำลายเครื่องกีดขวาง แล้วก็อาจจะบานปลายเป็นเหตุเผชิญหน้านะคะที่รุนแรงได้ กองกำลังบูรพานะคะเขาก็เลยสั่งการให้กองกำลังของเขาเองนะคะ ไปผนวกกับกำลังตำรวจในพื้นที่ค่ะเข้าตรึงกำลังเพื่อที่จะป้องปรามการเผชิญหน้าค่ะแม้ว่าสุดท้ายแล้วนะคะจะไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลายอะไรแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าเราเข้าควบคุมสถานการณ์ได้ทันนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมของคนเขมรน่ะถูกสั่งมานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าก็จะมีทหารของกัมพูชาเนี่ยยืนสั่งการคุมเชิงอยู่ด้านหลังอีกทีนึงนะคะ แล้วเรามีคลิปนะคะบางมุมที่หลุดออกมาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าทหารไทยก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงและอันตรายค่ะ บางทีเนี่ยทหารไทยมีจังหวะที่ถูกทำร้ายนะคะ ทำร้ายร่างกายนะคะ ไปจนถึงทำลายศักดิ์ศรีด้วย จนทำให้ทหารไทยบางคนเนี่ยก็อดรนทนไม่ไหวค่ะ มีการสวนคืนกันบ้างนะคะ เพื่อให้สถานการณ์นั้นสงบลงค่ะ ไปดูคลิปอีกมุมกันดีกว่าค่ะ
เอาคนกลับไปเลย อย่ามั่วนะอย่ามั่วนะ ไปเลยนะ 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 เก็บไป
ไม่จะไม่
มึงอยู่บ้านกู มึงไม่อยู่บ้านกู ออกไปนะไปเลย
ได้ไหม ได้ไหมไม่มาเราย้อยย้อยละ
ไปออกไป อย่ามา
អត់ខ្លាចបាញ់បាញ់មក
ไปอย่าไม่ได้อย่าใช้โล่มนุษย์อย่าใช้โล่มนุษย์
ខ្ញុំអត់ខ្លាច
อย่าใช้โล่มนุษย์
កំភ្លើងខ្ញុំអត់ខ្លាចខ្ញុំអត់ខ្លាច
อย่าใช้โล่มนุษย์ อย่าใช้โล่มนุษย์
អត់ថយអត់ថយណាណាអត់ថយអត់ថយចូលមក
อย่าใช้โล่มนุษย์
មកមក
อย่าใช้โล่มนุษย์
ไม่ใช่โล่มนุษย์
อย่าใช้โล่มนุษย์ อย่าใช้โล่มนุษย์ เก็บมาเก็บมา อย่าใช้โล่มนุษย์ อย่าใช้โล่มนุษย์ออกไป ออกไป ออกไปอย่าใช้โล่มนุษย์ อย่าใช้โล่มนุษย์
อย่าទៅคุณใจนะ
ออกไป